สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง NinjaCH อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า The Escape Gym Obby นะครับ map นี้ผมเห็นแล้วน่าสนใจดี ยิมที่เป็น obby อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับ เอาเปิดมาก็ตาย โอเคนะครับ ไปเรื่อยๆเลย โอเค เราผ่านด่านแรกไปแล้ว ไปต่อกันที่ด่านที่สอง ถ้าช่วงนี้ผมไม่ค่อยลงคลิปก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้อัดคลิป อ้าว นึกว่าพื้นมันเหยียบได้ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้อัดคลิปนะ โอเคนะ เราก็เล่นกันไปต่อเลย เล่นต่อไป เล่นกันไปต่อคืออะไร อะไรเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้มาถึงแล้ว อันนี้มัน ที่ผมขอตัดไปตอนที่เราไปถึงทางนู้นกันดีกว่า เพราะว่ามันก็จะใช้เวลานานนะ ผมก็มาแล้ว เอาต้องผ่านนี้ไปอีกแล้ว โอเค มาถึงตรงนี้แล้ว นี้น่าจะโดนไม่ได้นะ โดดจุ๊บ ชิบ ชิบ โอเค ผ่านไปได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆ สำหรับใครที่อยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แบบไว้ด้านล่างนะ ก็เป็นยังไงดีอะเป็นแบบ obby ทั่วๆไป คลิปต่อไปผมคิดว่าจะอัดเกมอื่น ไม่งั้นก็แนว simulator นะ คลิปอื่นผมคิดไว้แล้วว่าจะอัดเกมอะไรแต่ตอนนี้ต้องผ่านไปให้ได้ก่อน อันนี้โดน โอ้ นึกว่าโดนไม่ได้ ตอนนี้เราก็เล่นไปเรื่อยๆเลย อะไรเนี่ย ไม้เหรอ ชิบ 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 อ้าว ดีจังที่เมื่อกี้ไม่ตาย อ้าว เราโดนใครไม่รู้กินเข้าไปนะครับ เราควรจะแปรงฟันให้เขาไหม เพราะว่าฟันเขาเหลืองเกินไป ว้าว เดี๋ยวผมค่อยผ่านไปเรื่อยๆ ไม่นะ มาอยู่ที่ฟันเหลืองๆของเขาอีกเช่นเคย โดนได้เหรอ อ้าว อะไรเนี่ยเห็นข้างบนไหม ดูข้างบนนั่นสิ มีเส้นอะไรไม่รู้ แต่ก็โดนได้ ไม่เจ็บ ดีมาก โอ้นี้ ตอนนี้ผม ว้าว ตายได้ยังไงนี่ อะ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวผมตัดออกดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมขอผ่านไปก่อนนะครับ โอเคนะ ตอนนี้ผมก็ใช้เป็นเวลา ตอนที่ผมไปตอนแรกผมตาย ผมก็เลยเอาใหม่ อันนี้กระดูกสันหลังเหรอ มันก็น่าจะใช่นะ แต่ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าในคลิปอาจจะเสียงดัง อันนี้แปลกๆนะ คุ้นๆไหมทุกคน ว้าว ใช่เลยมีก้อนด้วย เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะผ่านไปให้ได้ คลิปนี้ก็จะประมาณว่าเป็นคลิปสั้นๆนะ สั้นๆจริงๆ ผมก็ไม่ค่อยอยากตัดอะไรมาก อู้ ยากไหมนี่ บางคนก็จะไม่ยากนะ แต่สำหรับผม มันก็ยากสำหรับผมนะ โอเค โอเค ไม่เป็นไร มาแล้ว อะไรเนี่ย ไปที่ไหนต่อ โอเค เราเข้ามาในประตูกันแล้วนะครับ เราต้องเข้าประตูไหน ประตูนี้ โอเค ถูกประตูด้วย โดด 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 อันนี้ห่วงยางเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันอะ หรือว่ามันไม่ได้เซฟให้ อะไรกันเนี่ย มันไม่ได้เซฟให้หรอกเหรอ ช่างมันไม่เป็นไรหรอก เล่นใหม่ก็ได้ อ๋อ เกือบไปผิดทางละ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ๋อ ตรงนี้ก็มีที่ set spawn point แต่ตอนนั้นผมน่าจะไม่ได้ดูนะครับ ตรงนี้มันก็มีไม่ใช่หรอ ผมน่าจะเดินไปเลยแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไร ตอนนี้ผมก็ต้องขึ้นไปบนนี้ มันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อย ว้าว อ่ะ เอ้ย นึกว่าจะไม่ลงแล้วเมื่อกี้ อะไรเนี่ย อย่าบอกว่าน้ำแข็ง ฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนี้ ไม่ขึ้นดีกว่าเสียเวลา จริงๆเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องโดดนะ ชึบ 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 อ่ะ เกือบแล้ว อีกนิดก็ผ่านไปได้แล้วนะครับ เอาใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร อย่า ตอนนี้อย่าเพิ่งสงสัยนะครับ ว่าทำไมสีตัวผมนี่มันเปลี่ยนไป เพราะว่าตอนที่ผมเข้ามาในเกมเนี่ย ผมลืมเปลี่ยนสีตัวละครนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้ ก็เลยขี้เกียจออกไปเปลี่ยน ก็เลยอัดคลิปเลย อะ ไป เอ้ย มีตึกให้ขึ้น แล้วก็ต้องขึ้นไปบนตึก ตอนแรกรู้ไหมผมคิดว่าอะไร ตอนแรกผมคิดว่ามันคือรถถัง คิดไปเรื่อยนะ ไม่ ต้องเอาร่มชูชีพซะแล้ว ลงไป อะฮือ เข้าไปข้างหน้าสิ ไป ไปอย่าตกนะ ถ้าตกนี่เก็ตเล็กเลยนะ อู้ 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 อะไรอะ ไอชิบหาย อย่าบอกนะว่าต้องเล่นใหม่ สาเหตุก็คือลงมาเร็วเกินไปแล้วตัวทะลุดิน เอาไม่ต้องเล่นใหม่ ผมลืมไปผมเซฟ มันเซฟมาให้ตั้งแต่แรกแล้วแหละ ชึบ โอเค เข้าไปในเกาะก่อน เข้าไปในเกาะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งรีบ เดี๋ยวจะเป็นเหมือนครั้งก่อน โอ้ ครั้งนี้รอดครับท่านผู้ชม เก็บ โอเค น่าจะเก็บแล้ว โอเค ขึ้นแล้ว นี่นะก็มีอะไรเนี่ย จัมป์ บวก 100 อันนี้ สปีด วิว วิว โดดขึ้นตึกได้ไหม ไม่ได้ ตอนนี้เราก็กลับมาบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ๋อ คนนี้เขาทำ Map มาหลาย Map ไม่นะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่กดแล้วก็ จบคลิปแล้วนะ ไปละ